โอเคนะฮะเอาละครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ จำนวนนับก่อนอ่าเปิดในบทที่หนึ่งนะฮะบทที่หนึ่งนะฮะ เอาชีตเล่มนี้ก่อนนะฮะชีตเล่มใหญ่ก่อนอ่าบทที่หนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการฝึกนะเกี่ยวกับเรื่องระบบจำนวนนะเลขจำนวนนับรู้จักจำนวนนับไหม จำนวนนับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จำนวนนับเนี่ยเราเรียกอย่างว่าจำนวนเต็มบวก อ่า integer นะฮะจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเอ่อจำนวนนับอันเดียวกันนะก็คือ เวลาเรานับเลขก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกจำนวนนับนะอันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับจำนวนจำนวนนับนะฮะ อ่ะเรามาดูเขาบอกว่าจำนวนเต็มที่มากที่สุดข้อหนึ่งนะฮะทุกคนอ่านโจทย์เลยครับจำนวนเต็มที่มากที่สุดแต่น้อยกว่าสิบเก้าเลขอะไร อ่ะน้อยกว่ายี่สิบน้อยกว่ายี่สิบเลขอะไรฮะจำนวนเต็มที่มากที่สุดแต่น้อยกว่ายี่สิบเลขอะไร เลขไหนมากสุด สิบเก้าอ่าข้อหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าสิบน้อยกว่ายี่สิบก็คือสิบเก้านะฮะถามว่ามีมีค่ามากกว่าจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่มากกว่าสิบจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่มากกว่าสิบเลขอะไร สิบเอ็ดโอเคเข้าใจยัง นะเขาถามว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่ก็มาทำอะไรกัน เขาถามว่าต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันมาทำอะไรกัน ลบกันโอเคตอบเท่าไหร่ครับ ตอบอะไรตอบอะไรอ่าแปดเซต เข้าใจไหมฮะคือจำไว้นะข้อสอบพวกนี้เนี่ยจะเป็นข้อสอบที่มันไม่ยากมากมายแต่เป็นข้อสอบที่นักเรียนต้องทำได้แบบเร็วๆต้องเข้าใจต้องเข้าใจหลักแล้วสามารถคิดเลขได้อย่างเร็วๆนะอ่านโจทย์แล้วต้องตีความให้ออกนะอ่ะต่อไปข้อสองนะข้อสอง ข้อสอง หนึ่ง แปด สาม ห้า สี่ เจ็ด เก้าเอาละครับอ่าไหนลองอ่านเต็มๆซิตัวนี้อ่านอ่านอ่านเป็นตัวเลขคณิตศาสตร์ว่าอะไรอ่ะ หนึ่งหนึ่งอะไร หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับเขาบอกว่าค่าของแปด แปดตัวนี้คือแปดอะไร ค่าของแปดก็คือแปดอะไร แปดแสนนะฮะเอ่อเป็นกี่เท่าของเลขสี่เลขสี่นี่คือสี่อะไร สี่ร้อยเพราะฉะนั้นการพูดถึงจำนวนเท่าหมายถึงเอามาทำไมกัน หารกันอ้าวตอบเท่าไหร่ อ่านะเวลาคิดก็ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์นะออกมาเหลือ สองพัน จบเนี่ยสบายๆนะฮะง่ายๆนะครับย้ำอีกทีนะคือโจทย์พวกนี้เป็นโจทย์ที่มันไม่ยากมากแต่ต้องอาศัยคิดเร็วนิดนึงเพราะว่าเวลาเขาสอบออกมาเนี่ยเขาให้ทำใช้เวลาข้อหนึ่งไม่เกินหนึ่งนาทีนะฮะเพราะฉะนั้นการฝึกการคิดเลขนี่สำคัญนะครับอ้าวข้อสามลองดูซิ ข้อสามนะแปด สาม หก ศูนย์ หนึ่งไหนลองอ่านซิว่าอะไร แปดหมื่นสามพันหกร้อยหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ยแปดก็คูณด้วยสิบกำลังอะไร แปดหมื่น สิบกำลังอะไรสี่นะบวกด้วยสามคูณสิบกำลังอะไร สามนี่คือ สามพัน สามพัน คือสิบกำลัง สามนะฮะ สามพัน ศูนย์ สามตัวนะฮะบวกด้วยหก หกร้อย ร้อยนี่สิบกำลังอะไรร้อย สองนะฮะแล้วบวกด้วยหนึ่ง หนึ่งนี่สิบกำลังอะไร หนึ่งนี่คือหนึ่งคูณหนึ่งนะหนึ่งเป็นหลักหน่วยเพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรครับ อ่าตอบช้อย ช้อยสองนะฮะโอเคนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ยากนะฮะเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะเรื่องจำนวนนับอ้าวข้อต่อไปข้อสี่นะฮะข้อใดไม่ถูกต้องอ้าวลองคิดเลยครับ ข้อใดไม่ถูกต้องลองฝึกครับข้อไหน ข้อไม่ถูกต้องนะฮะข้อสี่ข้อที่ไม่ถูกต้องคือข้อ ข้อหนึ่งกับข้อสองนะฮะข้อหนึ่งข้อหนึ่งคือสามกำลังห้าน้อยกว่าห้ากำลังสามอ้าวสามกำลังห้าได้อะไร สามคูณกันห้าครั้งได้อะไร อ่ะช่วยคูณเร็วคูณเร็ว สามคูณกันห้าครั้ง สองร้อยสี่สิบสามนะฮะสองร้อยสี่สิบสาม ห้ากำลังสามเท่าไหร่ครับห้ากำลังสาม ร้อยยี่สิบห้าทันไหมอ่ะช่วยคูณนิดนึงต้องฝึกนะนะลองคิดเลขดูห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้าคูณอีกห้า ร้อยยี่สิบห้าโอเคนะครับส่วนข้อนี้ก็ผิดนะข้อนี้ผิดข้อสองข้อสองก็ผิดเหมือนกันนะครับสองกำลังสี่มากกว่าสี่กำลังสอง สองกำลังสี่ได้อะไร สิบหก สี่กำลังสอง อ่ามันทำไมกันเท่ากันเพราะเขาบอกมากกว่าก็เลยผิดโอเคสรุปแล้วข้อสี่ตอบสองข้อนะฮะหนึ่งกับสอง โอเคนะครับ อ่ะต่อไป ต่อไปข้อห้า ข้อห้านะ ข้อห้าก็ถามว่าตัวเลขในหลักหมื่นต่างกันอ่าตัวเลขใดเป็นตัวเลขในหลักหมื่นของผลต่าง ตัวเลขหลักหมื่นของผลต่างผลต่างก็คือเอามาทำอะไรกัน ลบกันเก้า สี่ ห้า สอง เก้า สามนะครับลบด้วยสอง เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่งอ่าทุกคนครับคิดเลขเลยครับกระดาษทดคิดเลยคิดเลยลบกันซิได้เท่าไหร่ลบกันลบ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 
หกแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสอง
อ่าเท่าไหร่ครับเดี๋ยวลบเลยลบเลย อ่าโอเคสองเล่มเลยนะ อ่าเล่มเล็กด้วยอ่าเท่าไหร่ครับลบกันได้ เอาเอาสอนวิธีลบหน่อย <laughs> อ่าตัวนี้ลบลงมาเหลือ สองนี่ลบลงมาเหลือหนึ่งนี่ลบลงมาเหลือ สองนี่ลบลงมาได้ เก้านะนี่ทดมายืมมาหนึ่งนะนะตรงนี้ก็เหลือสามยืมมาหนึ่งก็เป็นอะไร สิบสามลบเก้าเหลือสี่ตรงนี้ก็เหลือแปดลบเหลือ เหลือหกเหลืออะไรเหลือหกอ่าเอาละครับเขาต้องการตัวเลขหลักอะไรฮะ หลักหมื่นตัวไหนคือหลักหมื่น หลักหมื่นคือตัวนี้นะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะฮะเพราะฉะนั้นหลักหมื่นคือสี่คำตอบข้อนี้ก็คือเลขสี่นั่นเองหลักหมื่น นะเลขหลักหมื่นคือเลขสี่นั่นเอง โอเคครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ เอาละคราวนี้เริ่มยากขึ้นมานิดนึงคือข้อหกข้อหกเอาดูข้อหก ข้อหกนะเขาให้เลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้านะครับ จากนั้นเนี่ยทั้งหมดมีมีหกตัวมีหกตัวนะฮะมีหกตัวเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนเลขสามหลักสองตัวเลขสามหลักสองตัว นะทุกคนอ่านโจทย์แล้วนะเลขสามหลักสองตัวนะแล้วเอามาทำไมฮะเอามาผลหาผลต่างคือเอามาทำไมกัน ลบกัน ลบกันเสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ได้ต้องทำไม ผลลัพธ์ที่ได้ต้องต้องทำไมฮะ
สาม
ผลสามหลักสองตัวนี้ลบกันเสร็จแล้วเป็นไงผลต่างของจำนวนทั้งสองมีค่าน้อยที่สุดจงหาผลต่างทั้งสองนี้ว่าเท่าไหร่พูดง่ายๆคือผลลัพธ์ตรงนี้ออกมาต้องเป็นค่าที่ minimum minimum หมายถึงอะไรครับน้อยที่สุดนะ minimum คือน้อยที่สุดนะฮะคือเอาสองตัวนี้ลบกันแล้วให้มันน้อยที่สุด ถามว่าน้อยที่สุดเท่าไหร่ ผลไอ้คำตอบข้อนี้เท่าไหร่ เอาล่ะครับข้อนี้คิดออกไหม คิดออกไหม
เลขสามหลักสองตัว
จากตัวเลขหกตัวเอามาใส่ในนี้เอามาใส่ในนี้แล้วให้ลบกันลบกันแล้วคำตอบตัวเนี้ยน้อยที่สุด
อืม
อ่าเข้าใจความหมายไหม อ่าวิธีการดูดูยังไงฮะ อ่า อ่าให้คิดนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าวิธีคิดคือยังไง นะลองนิดนึงข้อนี้จะเริ่มเริ่มต้องใช้ความคิดแล้วนะลบกันแล้วให้น้อยที่สุดจากตัวเลขพวกนี้นะฮะจากตัวเลขพวกนี้
อืม
อ่า ได้ยัง
อืม คิดอยู่ครับ
ลองนึกดู อ่า เท่าไหร่ครับน้อยสุด
ได้ร้อยเก้าสี่
น้อยสุดได้เท่าไหร่ครับ
สาม
หนึ่ง สาม สี่ ห้าเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มันได้ร้อยเก้า
ไม่น้อยไม่น้อยเขาเขาต้องการให้มันน้อยที่สุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่มีในคำตอบนะฮะไม่มีคำตอบ อ่า
สิบ
มันมีคำตอบคือหนึ่ง สาม สี่ ห้า
หาก่อน
ข้อข้อนี้เริ่มยากขึ้นนิดนึงเดี๋ยวจะบอกวิธีคิดให้อ้าวฟังฟังฟังนะฮะแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวแนะให้นิดนึงแล้วเดี๋ยวให้คิดต่ออ้าวดู วิธีการคิดอย่างนี้ตรงนี้สามหลักใช่ไหมฮะตรงนี้สามหลักนะครับลบกันแล้วให้น้อยที่สุดเนี่ยมันมีหลักอยู่นิดนึงคือว่า หลักร้อยเนี่ย จะต้องเป็นเลขที่มัน ใกล้กันหรือติดกันที่สุด ในที่นี้ก็คือมีเลขอะไรบ้าง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามที่มันติดกันนะฮะกับแปด เก้า หลักการคืออย่างนี้นะ เอ่อ ให้มันต่างกันเนี่ย ก็มองเป็นเลขสามกับเลขสองนะเลขสามกับเลขสอง นะครับพูดง่ายคือตรงนี้คือสามร้อยตรงนี้คือสองร้อยนะครับคราวนี้หลักต่อไปก็คือว่าถ้าเราต้องการผลต่างให้น้อยค่าของสามร้อยเนี่ยต้องเป็นสามร้อยที่ต่ำสุดสามร้อยที่ต่ำสุดนึกออกไหมฮะสมมุติว่าเรานี่คือเส้นจำนวนนี่คือสองร้อยนี่คือสามร้อยเขาต้องการส่วนต่างนะส่วนต่างก็คือเราต้องเอาสามร้อยที่น้อยที่สุดกับสองร้อยที่ทำไมที่สุด
มากที่สุด
สองร้อยที่มากที่สุดอ่าพอนึกออกยังอ่ะเร็วตอนนี้เหลือเลขศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า สามร้อยที่น้อยที่สุดก็คือสามอะไร
ศูนย์หนึ่ง
เออสามศูนย์หนึ่ง สองร้อยที่มากที่สุดคือสองร้อยอะไร
แปดเก้าแปด
แปดเก้าหรือเก้าแปด
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ลบกันออกมาตอบ
สาม
อ่าเข้าใจวิธียังเข้าใจไหมฮะหลักก็คือว่าถ้าเราต้องการส่วนต่างที่น้อยที่สุดส่วนต่างที่น้อยที่สุดค่าของตัวตั้งตัวตั้งต้องเป็นตัวตั้งที่ทำไมสุดต่ำสุดแล้วค่าของตัวลบต้องเป็นตัวลบที่ทำไมสุด
มากสุด
มากสุดมันถึงจะส่วนต่างตรงนี้เหมือนทำไมส่วนต่างถึงจะน้อยสุดเข้าใจไหมฮะแต่ถ้าเกิดข้อนี้ส่วนต่างมากสุดต้องเป็นไงถ้าส่วนต่างมากสุดไอ้ค่านี้ต้องเป็นค่าที่มากที่สุดแล้วค่านี้ต้องเป็นค่าที่น้อยสุดมันถึงจะต่างกันเยอะๆนะมันจะกลับข้างกันนะฮะโอเคครับอ่ะต่อไปข้อเจ็ดข้อเจ็ดเขาบอกว่าจัดนักเรียนสามร้อยหกคนแถวละสิบแปดคนได้กี่แถวมีนักเรียนอยู่สามร้อยหกคนนะจัดเป็นแถวละสิบแปดคนได้ x แถว x คือเลขอะไรครับช่วยตอบนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเราก็เอาสามร้อยหกคนนะเอาสิบแปดไปทำไม
หาร
หารก็จะได้ออกมาคือเท่าไหร่ครับอ้าวคิดเลขครับอย่าลืมนะเวลาเรียนเลขต้องมีกระดาษทดอยู่ข้างๆเลยนะแล้วคิดเลขตามเลยได้กี่คนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเท่าไหร่ครับสิบแปดไปหารสามร้อยหกได้กี่เท่าไหร่ครับสิบเจ็ดแถวสิบเจ็ดแถวเอาดูวิธีคิดเดี๋ยวสอนวิธีคิดให้นะนะข้อนี้นักเรียนหลายคนก็อาจจะตั้งหารนะฮะสามศูนย์หกหารสิบแปดอย่างนี้ใช่ไหมนะจะหารอย่างนี้ก็ได้ฮะแต่ตัวเลขมันเยอะวิธีการหารให้เร็วเนี่ยใช้การตัดเข้าช่วยนะฮะอย่างเนี้ยใช้แม่แม่สามอ่ะแม่เก้าก็ได้แม่เก้าก็ได้นะแม่เก้าก็ได้แม่สามก็ได้แม่หกก็ได้แล้วแต่เลยนะเอาแม่สามมากันแม่สามสามตัดเหลือหกสามตัดเหลืออะไรสามหนึ่งสามสามศูนย์ได้ศูนย์สามสองนะจากนั้นแม่หกตัดหกหกอะไรหกหนึ่งหกหกเจ็ดสี่สองเห็นนะอันนี้ก็จะเร็วขึ้นโดยการนะได้สิบเจ็ดทันไหมตัดเป็นไหม เข้าใจวิธีการตัดไหม นะก็คือเอาสามตัด เอาสามตัดบนตัดล่างนะแล้วหกตัดบนตัดล่างก็จะเหลือสิบเจ็ดจบ เขาถามอะไรครับเขาถาม x x เนี่ยเพราะฉะนั้นสิบเจ็ดนี่คืออะไร สิบเจ็ดคือ x เขาถาม x ลบสองนะนี่เขาไม่ได้ถาม x นะเขาถาม x ลบสองตอบอะไรครับ x ลบสองตอบสิบห้านะครับคำตอบข้อนี้คือสิบห้านะโอเคตอบข้อหนึ่ง ถามหรือเปล่า นะเขาไม่ได้ถาม x นะเขาถาม x ลบสองนะครับโอเคอ้าวต่อไปข้อแปด นะ x ก็คือจำนวนแถวที่จัดได้ทั้งหมดสิบเจ็ดแถวนะ นะจัดได้สิบเจ็ดแถวอ้าวข้อแปดนะฮะข้อแปด ห้าบวกด้วยสองคูณด้วย หก ลบด้วยแปดลบเจ็ดทั้งหมดกำลังสองบวกสี่ได้เท่าไหร่โอ้โหอันนี้ก็เป็นการฝึกการคิดเลขธรรมดาเลยครับอาศัยว่าใครคิดเร็วกว่ากันท่านเองอ้าวลองคิดครับ อ่ะตัวนี้มีคูณสามอยู่ข้างหน้าด้วยนะ อันนี้มีสามคูณอยู่ข้างหน้าด้วยนะโอเค อ้าวดูเลยนะ เวลาคิดคูณกับบวกนี่คิดอะไรก่อน คูณก่อนนะคิดคูณก่อนอ้าวตรงนี้คิดในวงเล็บก่อนนะฮะตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้ได้อะไรแปดลบเจ็ดได้อะไรหนึ่งกำลังสองได้อะไรหนึ่งคูณสาม
หนึ่งเอ้ย
สามนะเพราะฉะนั้นข้างในข้างในวงเล็บนี้ก็จะเหลือหกลบสามบวกสี่เท่าไหร่เอ่ย หกบวกสี่ก่อนเป็นสิบลบสามเหลือเจ็ดนะเสร็จปั๊บเจ็ดที่ได้นี้เอาไปเอาไปทำไมฮะ เอาไปคูณอะไร คูณสองกลายเป็น สิบสี่แล้วบวกห้าได้ สิบเก้าจบเข้าใจไหม ได้นะจริงๆแล้วข้อสอบไม่ได้ยากเย็นเลยใช่ไหมแต่ข้อสอบนี้เน้นเป็นเรื่องของการอะไร คิดเลขนะเพราะฉะนั้นคนที่จะทำได้ได้คะแนนดีๆต้องคิดเลขเยอะๆคิดเลขบ่อยๆนะเพราะจริงๆยากไหมยากเปล่า ไม่ได้ยากอะไรเลยเนอะนะแต่ต้องคิดเลขให้ถูกต้องและแม่นยำ นะอ้าว